ค่ะ วันนี้พี่เพ็ญมีข้อคิดข้อเตือนใจมาเล่าสู่กันฟังนะคะ <laughs> ดูต้นมะพร้าวพี่เพ็ญกับต้นไผ่ การทำเกษตรครั้งแรก ที่ไม่รู้ภาษีภาษาอะไรนะคะ ดูดิ แล้วทีนี้พอมะพร้าวโต ไผ่ก็เริ่มไม่โตแล้วค่ะ แต่ดีอย่างหนึ่งคือ อันนี้เป็นไผ่บงหวานเนาะอายุ2 ปี พี่เพ็ญไม่เคยสางกอไม่เคยอะไรเลย แต่ทีนี้ สิ่งที่จะทำตอนนี้คือพี่เพ็ญจะตัดต้นออกให้หมด แล้วก็จะขุดเหง้า ไปลงสวนไปขยายไปชำขายนะคะ มันก็ลำบากนิดนึงเพราะว่าตัว ไผ่ของพี่เพ็ญเนี่ยอายุมัน2 ปีแล้ว เง่ามันก็จะแข็งแล้วก็ขุดยาก ก็ต้องรอฝนนะคะ พี่เพ็ญก็เลยตัดรอฝน ทีนี้ ก็จะแนะนำนิดนึง ประสบการณ์โดยตรงที่คนเราไม่เคยทำเกษตรเนาะพอมาทำอยากปลูกอะไรตรงไหนก็ปลูก คือมั่วไปหมดอะค่ะ เราจัดการไม่ดียิ่งสำหรับ พืชที่เขา ทำลายล้างยากแล้วก็ ยิ่งสาหัสสากรรจ์นี่ดูมะขามป้อมไม่เป็น5 ปีแล้ว ยังไม่ออกลูกแล้วปลูกกลางแปลงเลยค่ะ <laughs> ข้อเคล็ดลับ ของพี่เพ็ญก็เนี่ยแหละ เคล็ดลับลำบากใจก็เลยมาเล่าสู่กันฟัง ก็วันนี้พี่เพ็ญก็นั่นแหละค่ะ อยู่ระหว่างร่องมะพร้าว มะพร้าวนี้ปลูกก่อนนะคะ แล้วเอาไผ่มาลงทีหลัง คือตอนนั้นน่ะ หาซื้อพันธุ์ไผ่ยากมากเลย แล้วทีนี้ ไปซื้อพันธุ์ไผ่มา500 บาท เอาเลย ต่อน้ำเส้นเดียวกันเมนเดียวกันเลย ต่อให้สักพักหนึ่งไม่สนใจแล้วเลิกให้น้ำดูสิก็มันก็จะแคะแกรนนิดนึง แต่ว่าเรื่องต้นที่จะเอาไปชำอะไรมันก็โอเคอยู่ มันลำบากตรงไหนคะไผ่อายุแบบ2 ปีแล้วมันแก่แล้วเนาะมันก็จะยากนิดนึงเนี่ยพี่เพ็ญก็ต้องมาเลื่อยอย่างเงี้ยค่ะ เลื่อยทุกต้นเลยนะคะ ไม่อึดทำไม่ได้นะคะ ไหนจะขุดเหง้าอีก <laughs> ขั้นตอนการขุดเหง้าอีก ไม่ธรรมดานะคะ พี่เพ็ญเนี่ย ในวัยจะเข้าหลักห้าแล้วฮะ สู้ๆก็อาศัยว่าช่วงนี้โควิดเนาะตลาดไม่เปิดแล้วเป็นทำทีละกอสองกอไปเรื่อยๆค่ะ เรามานะเพียรแล้วก็รับรอง คงไม่ยากเกินไป ก็ขุดเหง้าก็เหมือนกัน รอฝนถ้าฝนไม่ลงก็ พี่เป็นนานได้แล้วถ้าฝนไม่ลงพี่เพนก็จะ ต่อน้ำใส่เลยค่ะ พี่เพนจะแซะข้างๆก่อนเนาะแซะ ข้างๆให้เป็นหลุมอะ เหมือนขุดหลุมอะแล้วก็เปิดน้ำใส่ให้ชุ่มไปเลยค่ะ ทีนี้ก็คงไม่ยาก ก็ดูสิคะเนี่ย กว่าจะได้ นี่กอเล็กนะคะ เจอกอใหญ่ๆตะกี้นี่เหอ สาหัสเลยทีเดียว และที่กว่านั้นก็คือ มีอะไรนะ มีมดแดงด้วยค่ะ รังตะกี้นี้ กอตะกี้นี้มดแดงเต็มๆเลย อันนี้ก็เดี๋ยวจะหา สุภาพบุรุษมาไม่รู้จะหาได้หรือเปล่านะคะ หาสุภาพบุรุษมาช่วยนิดนึง ไม่งั้น <coughs> จะรอดหรือเปล่า นี่พอเอาออกแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะเห็นไหม โล่งสบาย เขาก็ยังมีหน่ออยู่บ้างนะคะ เนี่ยค่ะมดแดงมาละ มันก็พยายามจะกัดเหลือเกินไอ้มดแดงเนี่ย ก็เดี๋ยวพี่เพ็ญพาไปดูกออื่นๆที่ ตัดก่อนหน้านี้ อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ อันนี้พี่เพ็ญพักเที่ยงก่อน ต้องพักเที่ยงรับประทานอาหารให้มีพลังก่อน เดี๋ยวนะคะขอถอดถุงมือแป๊บนึง ค่ะ ก็ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเพนให้มาดูอันนี้ เนี่ยค่ะรังมดแดงมีไข่ด้วยนะคะ เนี่ย หนักอุ้งเลย ก็เนี่ยค่ะ อันนี้มดแดงมันตัดยังไม่เสร็จค่ะ เพราะว่า มดมัน ต่อสู้กับเราเหลือเกิน เนี่ยค่ะเห็นไหมโอ้โหกว่าจะได้ สุดยอดเลยค่ะพี่เพนเนี่ย ก็ต่อไปเห็นไหม นี่ความไม่รู้ภาษีภาษา มะพร้าว ลำต้นทรงพุ่มเขาใหญ่ขนาดไหน มะขามยักษ์ <laughs> ก็ปลูกไปแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ทำใจ ถือว่าเป็นการปลูกไว้ขยายพันธุ์ก็แล้วกัน เดี๋ยวเป็นจะทำการทาบกิ่ง ออกไปเนาะ ก็อย่าคิดมากเพราะเราตั้งใจทำแล้ว ก็ส่วนตรงนี้ก็เนี่ยประมาณนี้ อันนี้ยังจะขุดหน่อง่ายหน่อยนะคะ ขุดเง่าง่ายหน่อยเพราะเป็นเปิดน้ำใส่รอบเลยเนาะ ทำหลุมให้มันลึกหน่อยแล้วก็เปิดน้ำใส่ให้ชุ่มแล้วก็งัดเลยทีนี้ ก็น่าจะโอเคอยู่ ก็ เหลืออยู่ประมาณกี่กอ ดูระยะติดเม็ดหนึ่งไม่ถึงเม็ด3 80 เซน80ระยะห่างเนี่ยค่ะ ดูดิ เหลือกออันนี้1กอแล้วข้างหลังอีกประมาณ3กอ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเป็น ก็เป็นอุทาหรณ์เนาะ ยังไงก็ คือเป็นประสบการณ์เล่าสู่กันฟังของพี่เพน การทำเกษตรครั้งแรก <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็พี่เพนสวัสดีจ้า